เรียนกองทัพไทยครับ คลิปที่ผมทำขึ้นมาเสนอนี้ เป็นคลิปของนักอนาคต ศาสตร์ นะครับ ที่เตรียมเส้นทางเดินประเทศไทยใหม่ อย่างอลังการยิ่งใหญ่ ตามลิขิตของประเทศนะครับ ตามลิขิตของประเทศ ก็ต้องขออนุญาตให้เข้าไปดูในคลิปที่ผมทำเอาไว้ นะครับ ต้องใช้เวลาดูกันเป็นวัน นะ เพื่อที่จะเข้าใจ แนวทางที่ผมทำ ทีนี้กองทัพไทยก็จะ มีหน้าที่ โดยปกติจะต้องสนับสนุน4สถาบันอยู่แล้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ประชาชน4เนี่ยทหารจะต้อง ปกป้องพิทักษ์ ทำนุบำรุง ส่งเสริมแล้วก็พัฒนา นะวิวัฒนาการพัฒนาทั้ง4เนี่ย เพราะฉะนั้นงานที่ผมทำเนี่ย ก็ เป็นอันเดียวกับที่ทหารทำอยู่นั่นแหละครับ ปกป้องพิทักษ์ทำนุบำรุงแล้วก็พัฒนาส่งเสริม เพราะฉะนั้น ย่อมงานที่ผมทำย่อมได้รับ การส่งเสริมจาก กองทัพไทยด้วยเช่นกัน นะ เพราะผมเป็นชาวบ้านส่วนกองทัพไทย เป็นสถาบันใหญ่ นะมีงบมากมาย นะ ผมเป็นชาวบ้านไม่มีงบนะครับเป็นสว ก็มีรายได้เดือน600แล้วก็บัตรสวัสดิการอีก300ก็เป็น900 900จะดำรงชีพในประเทศไทยได้อย่างไร ทหารก็คงทราบนะว่ามันน้อยเกินไป นะ ทหารเกณฑ์ยังได้มากกว่า อันนี้ได้น้อยมากเลยนะไม่สามารถดำรงชีพได้นะครับ เพราะนั้นเป็นธรรมดาเป็นปกติที่ ผู้ถูกกระทำ นะย่อมจะต้องคิด มาตรฐานใหม่ขึ้นมา ดังนั้นผมจึงศึกษา นะ จนกระทั่งได้มาตรฐานใหม่ของประเทศไทยออกมานะครับ ทีนี้มาตรฐานใหม่เนี่ยกองทัพไทยอย่าไปกีดกันแบ่งชนชั้น อย่าไปแบ่งชนชั้นฮะขอให้นึกถึง4เมนหลักที่สถาบันจะต้องส่งเสริม สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชน ต้องทำนุบำรุงส่งเสริม แล้วงานผมมันทั้งเสียเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ นะแล้วกองทัพไทยก็จะยิ่งใหญ่ไปด้วย เพราะกองทัพไทยเนี่ย ไม่ต้องมาแอบซื้ออาวุธไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องอยู่ภายใต้นักการเมือง นะเพราะว่ายังไงจะต้องถูกพัฒนาไปอยู่ภายใต้นักการเมือง นักการเมืองควบคุม แต่ที่นี่ กองทัพไทยจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม นะฮะแต่ก็ ไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองควบคุมแต่อยู่ภายใต้ ฉันทามติของประชาชน ฉันทามติของประชาชน คือมันดีกว่าไปอยู่ภายใต้นักการเมืองเอาอย่างนี้แล้วกันนะไม่ใช่อยู่ภายใต้นักการเมืองแต่อยู่กับประชาชนนี่แหละครับนะ ประชาชนเนี่ยก็จะ บอกเองว่ากองทัพเรืออากาศบก ต้องมีอาวุธอะไรประชาชนเนี่ยจะประเคนให้เอง มันภาพมันต่างกันนะผมขอให้กองทัพไทยคิดให้เป็นนะ ถ้ายังอยู่ภายใต้ถ้ายังอยู่ในแบบที่มีการเลือกตั้งมีสสพรรคการเมือง ท่านจะ แอบซื้อสินค้า แต่ถ้าเผื่อว่า เลือกอยู่ข้างประชาชนนะ มาสนับสนุนประชาชนนะ มาตรฐานใหม่ของประชาชนเนี่ยมาสนับสนุนมาตรฐานใหม่ของประชาชนที่ประชาชนจะปกครองประเทศเองดูแลประเทศเองเนี่ย ทหารจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม จะซื้ออาวุธได้มากกว่านี้ประชาชนจะจัดหาเองอ่ะไม่ต้องแอบ เพื่อจัดหาเอง พูดง่ายกองทัพไทยจะอัปเดตใหม่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ ถูกปฏิวัติใหม่หมดเลย เป็นใหม่เป็นกองทัพใหม่เพราะว่า จะยิ่งใหญ่มากเพราะต้องดูแล ถ้าตาม ที่ผมออกแบบไว้นะตามวิสัยทัศน์ซึ่งมันเป็นลิขิตของประเทศผมทำตามลิขิตประเทศ เพราะในยุคร.11เราต้องเป็นไทยมหารัฐรัฐใหญ่เพราะฉะนั้นต้องรวมลาวกับพม่า กองทัพไทยต้องไปรวม กองทัพของลาวกับเขมรพม่าอีกจะรวมอย่างไร อันนี้ท่านอาจคิดไม่ถึงแต่ที่นี่เตรียมไว้แล้วเพราะมันเป็นลิขิตของประเทศ เพราะประเทศไทยต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจนะในยุคร.11ไทยมหารัฐ แล้วก็จักรพรรดิราชมันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นทหารเนี่ยจะเคียงคู่ไปกับประชาชนนั่นเอง ประชาชนจะมีระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ปกครองตนเอง แต่ก็มีทหารเคียงคู่ไปด้วยคู่กัน ไม่เหมือนกับเคียงคู่ไปกับพรรคการเมืองนะไม่เหมือนกันนะครับไอ้นั่นพรรคเมืองมันเล่นกันจนเละเทะแล้วทหารก็ต้องมาเบรกอยู่เสมอ นะมาเบรกแล้วก็เสียผู้เสียคนถูกด่าถูกถล่มเพราะฉะนั้นไม่สมศักดิ์ศรีทหารที่จะอยู่ในระบอบเก่าแล้วต้อง ถึงเวลาไปทำรัฐประหารแล้วก็ถูกถล่มถูกด่าถูกว่า เพราะฉะนั้นทหารควรมาทำใหม่ที่สง่างามกว่าตามที่ผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้ นะกองทัพไทยจะสง่างามยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกอลังการมีเงินเยอะแยะมากมาย ดังนั้นก็ควรที่จะเลือกเส้นทาง นี้ร่วมกับ ชาวบ้านนี่แหละชาวบ้านผมเป็นชาวบ้านที่ผ่าเหล่า ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาเป็นชาวบ้านผ่าเหล่านะครับเพราะฉะนั้น วิธีคิดของผมจะแตกต่าง นะครับแต่เป็นชาวบ้าน ซึ่งไม่มี เงินทุนเงินรอนอะไรไม่มีกลุ่มไม่มีพวกไม่มีอะไร และเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องมีพรรคพวกนะ คือเรื่องวิสัยทัศน์ไม่ต้องมีพรรคพวกนะครับ เพียงจะทำอย่างไรจะเปิดตัวนักวิสัยทัศน์ซึ่งเป็นนักอนาคตเนี่ย เปิดตัวแล้วประชาชนมาร่วมเองแล้วคนจะมาร่วมเองไอ้นั่นเข้ามาเอง ทำอย่างไรจะเปิดตัวทีนี้ชาวบ้านเปิดตัวไม่ได้ เปิดตัวไม่อลังการ ไม่ได้รับความเชื่อถือ ถึงแม้ทำคลิปออกมา ประชาชนก็อย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าเผื่อกองทัพไทย มารับรองมาสนับสนุน คือพูดง่ายกองทัพไทยเปิดตัวให้เลย ที่ผมทำคลิปมาเพื่อให้กองทัพไทยเปิดตัวเลยนะ เปิดตัวให้เห็นทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ พูดง่ายกองทัพไทยเสนอทางเลือกใหม่ให้ประชาชน กองทัพไทยไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเพียงแต่กองทัพไทยได้รับการ ร้องขอมาจากชาวบ้านที่เป็นนักอนาคตศาสตร์นะ ให้เปิดตัวซึ่งกองทัพไทยมีงบที่จะเปิดตัวได้อยู่แล้ว นะงบเปิดตัวได้อยู่แล้วนะ เปิดตัวให้ประชาชนได้รู้จักเส้นทางใหม่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ทำตามลิขิตของประเทศ ทำตามลิขิตของประเทศ แล้วมันก็ต้องมีการกู้ชาติเหมือนกัน ทำโดยการตามรอยพระเจ้าตากดังนั้นกองทัพไทยก็ต้องมาร่วมอยู่ดี เพราะที่นี่ทำตามรอยพระเจ้าตากทำการกู้แล้วก็สร้างราชธานีใหม่คือสร้างประเทศใหม่ แล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนา3ยุทธศาสตร์เนี่ยที่นี่ตามรอยพระเจ้าตากมาเลย ดังนั้นกองทัพไทยก็ต้องมาร่วม ในการที่จะ วางรากฐานประเทศไทยใหม่กันได้แล้ว ทุกวันนี้ทหารก็รู้ว่าการเมืองมันเละเทะ นะ เพราะฉะนั้นควรจะยกเลิกเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยน mindset กันใหม่แล้วก็ติดตั้งประเทศไทยตัวจริงที่ดีเพราะทุกวันนี้เราเป็นประเทศไทยตัวปลอมอยู่ นะเขาก็เชิญกองทัพไทยเขาดูคลิปวิดีโอของผมก็จะรู้ว่าเราอยู่ในประเทศไทยปลอม นะ ดูไปด้วยศึกษาไปด้วย แล้วผมก็ไปอธิบายให้เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น แล้วก็วางยุทธศาสตร์กันใหม่ นะครับ โดยที่ทหารไม่ต้องลากรถถังมาทำรัฐประหารอีกแล้วไม่ต้อง นะเพียงแต่ทหารเนี่ยติดธง ทหารติดธงหนึ่งทหารเปิดตัวสิ่งที่ผมมาขอร้องคือหนึ่งทหารเปิดตัวช่วยเปิดตัวชาวบ้าน ที่ผ่าเรา มียุทธศาสตร์ยุทธวิธีเป็นนักอนาคตศาสตร์นะ ก็มาแสดงเปิดตัวทหารก็เปิดตัวให้เห็นว่านี่คือทางเลือกใหม่ทางเลือกหนึ่งนะทหารประชาชนสนใจไหม ประชาชนสนใจ ทหารก็จะสนับสนุนถ้าประชาชนสนใจก็ส่งเสียงมาถ้าเสียงประชาชนมา40ล้านเสียงเมื่อไหร่นั่นแหละกองทัพไทยก็จะมาสนับสนุน แต่ช่วงที่ต้องการ40ล้านเสียงเนี่ยต้องการให้ทหารกองทัพไทยเปิดตัวให้เป็นทางเลือก เป็นทางเลือกของ ประชาชนอ่ะประชาชนก็จะได้มีทางเลือกอ๋อ อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งประชาชนก็จะได้เลือกถ้าประชาชน เลือกแล้วเลือกถูกใจแล้วตั้งใจเลือกแล้วมา40ล้านเสียงเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ กองทัพไทยก็ มาร่วม สร้างประเทศกันได้เลยนะ เป็นแบบนี้นะเนี่ยนะ การเปิดตัวไม่ได้ยากเลยครับ นะครับงานผมไม่ได้งานมาสร้างความขัดแย้งแต่เป็นงานวิวัฒนาการพัฒนายกระดับอัปเกรดประเทศชาติและประชาชน ให้เป็นมาตรฐานใหม่ที่จะเป็นต้นแบบโลกอ่ะเพราะเราจะต้องไปเป็นศรีวิไลไปเป็นต้นแบบโลกในยุค AI วันนี้ก็อยู่ในยุค ร10ที่จะต้อง ติดตั้งของใหม่ตามชื่อยุคของร10ติดตั้งของใหม่ติด ของเก่าทิ้งไปของใหม่ติดตั้งของใหม่คือทางเลือกใหม่ที่กองทัพไทยจะแนะนำนี่แหละครับ อันนี้แหละครับคืองานที่ผมเตรียมมา ก็ หวังว่า กองทัพไทย คงไม่แบ่งแยกว่า เธอเป็นชาวบ้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับทหารทหารไม่คุยกับชาวบ้านอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ผมพูดในนามของ นักอนาคตอะยังไงทหารก็ต้องคุยกับนักอนาคต นักอนาคตเนี่ย นำการเมือง นำทหารเป็นการเมืองของประชาชนไม่ใช่การเมืองของพรรคการเมือง การเมืองของประชาชน และเป็นการเมืองแบบ ล้ำหน้าล้ำยุคเป็นต้นแบบโลกในยุค AI เป็นการเมืองที่ประชาชนปกครองตนเองอะ ประชาชนปกครองตนเองมันเป็นของใหม่ ซึ่งก็คือธรรมาธิปไตยเองที่พระเจ้าให้การปกครองไว้อะ พระเจ้าให้การปกครองไว้3ในทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยโลกทั้งใบใช้อยู่2อันคืออัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตยโลกยังไม่ได้ใช้ประเทศไทยจะใช้แรก กองทัพไทยก็ต้องสนับสนุนส่งเสริมทำนุบำรุงสนับสนุนส่งเสริมศาสนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่นี่ใช้หลักการปกครองศาสนาพุทธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทหารก็ต้องมาสนับสนุนส่งเสริม นะครับ คือ มันยกระดับหมดเลยยกระดับชาติทหารก็ต้องมาสนับสนุนส่งเสริมที่นี่ก็ยกระดับชาติ ยกระดับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่นี่ก็ต้องมาสนับสนุนส่งเสริมเพราะที่นี่ก็ยกระดับสถาบันกษัตริย์ เปลี่ยนจากราชาธิปไตยมาเป็นปรมยาสิทธิราช ปรตายาสิทธิราชนะฮะ ประเทศไทยต้องใช้ปรมิตยาสิทธิราชอย่าไปใช้ราชาธิปไตยเพราะราชาธิปไตยก็คือสมบูรณาญาสิทธิราชนั่นเอง คนเขียนเขียนผิดนะอันนี้เขียนผิดราชาธิปไตยไม่มีจริงในโลกใบนี้ไม่มี มันเป็น constitution monarchy แต่เราจะเป็น limited monarchy พระมหากษัตริย์จะต้องมีอำนาจบางส่วนอยู่ ต้องมีอำนาจบางส่วนนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเพื่อยกระดับฐานะให้สมฐานะพระมหากษัตริย์ต้องมีอำนาจบางส่วนไม่ใช่ไม่มีเลย ไอ้ที่ทำกันอยู่ทุกวันทำผิด ทหารก็ต้องรู้ด้วยและนี่คือการพัฒนายกระดับอัปเกรดทหารต้องมาสนับสนุนนะงานของผมทหารต้องสนับสนุนเพราะที่นี่อัปเกรดยกระดับทั้ง4เลยทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชน กองทัพไทยทำเพิกเฉยไม่ได้ครับ งานผมเป็นงานนักอนาคตศาสตร์เป็นนัก เปลี่ยนแปลงพัฒนาปรับปรุงโดยไม่ต้องไปต่อสู้เสียเลือดเนื้อ เพียงแต่เปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จักประชาชนได้เรียนรู้ อบรมประชาชนโดยกองทัพไทยต้องร่วมมืออบรม กองทัพไทยค่ายทั้งหลายต้องร่วมมืออบรม โดยติดธงสี่พิหลักประกาศร่วมมือกับนักอนาคตศาสตร์ กองทัพไทยร่วมมือกับนักอนาคตศาสตร์ด้วยการติดธงสี่พิหลัก ธงระบอบปกครองใหม่มาตรฐานใหม่ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา ถ้ามาร่วมกันอบรมประชาชนร่วมกันโรงเรียน ร่วมกันโรงเรียนและวัด ไม่ได้ไปจัดประท้วงด่าว่าใครไม่ใช่นะ ทำที่โรงเรียนแล้วเคลื่อนที่ไปที่วัด เพื่อไปปฏิญาณตนที่จะใช้ระบบใหม่ ส่วนโรงเรียนก็มีเวทีเป็นเวทีศิลปะให้การใช้อำนาจธิปไตย แบบชั้นสูง เป็นเวทีนะศิลปะการชาติวิจัยแบบชั้นสูงนั่นแหละทหารก็มาร่วมตรงโรงเรียน นะ ร่วมดูแลร่วม ให้การสนับสนุนส่งเสริมนั่นอย่างนั้นอ่ะ ทุกค่ายทหารทั่วประเทศต้องอย่างนี้ติดธงแล้วก็มาสนับสนุนส่งเสริม เป็นกิจกรรมของทหารที่ประชาชนจะ happy ยินดีดีใจนะเป็นแบบนี้นี่แหละคือเรื่องใหม่ที่กองทัพไทยจะต้อง ปรับตัวใหม่ ปรับตัวใหม่ ยกระดับเกรดใหม่ เอาละครับ ต่อไปนี้ขอเชิญกองทัพไทยเข้าดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมศาสตร์นักอนาคตศาสตร์ว่า ทำอะไรเพื่ออะไรเป็นรูปแบบไหนเป็นต้นแบบโลกจริงเหรอแล้วเศรษฐกิจรุ่งเรืองอย่างไรที่นี่มีครบถ้วนหมดเลย ที่นี่มีครบถ้วนไม่ต้องไปอาศัยรัฐบาลใหม่ไม่ต้องอาศัยพรรคการเมือง นะใช้นักอนาคตศาสตร์ ก็ได้ครบถ้วนมากกว่าพวกพรรคการเมืองอีก เป็น10 เท่า นะเป็น10 เท่า ที่นี่คือทางออกที่ดีที่สุด ของประเทศไทย ควรได้รับการเปิดเผย ซึ่งทหารมีงบเปิดเผยได้อยู่แล้ว ผมเพียงต้องการให้กองทัพไทยเปิดตัวงานผมอะงานของชาวบ้านพาเรา เรียกว่างานนักอนาคตศาสตร์นะประเทศไทยจะมีอนาคตอย่างไร ดูอนาคตของ คนไทยที่เตรียมไว้ให้ ก็เชิญกองทัพไทย เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเพื่อร่วมกันยกระดับชาติและประชาชนกันทั้งประเทศครับ ผมแอดธรรมใจนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับสวัสดีครับ